<coughs> อัดอยู่เปล่า โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม P T Q อยู่กันในเกม ultraman นะครับ เออผมก็ลืมแล้วว่าผมจะทำอะไร เพราะวันนี้ผมไม่คิดว่าผมจะอัดนะเนี่ย คือที่แรกก็เรียนออนไลน์อยู่แล้วนะ แต่ก็นะผมอยู่ดีผมก็มาอัดคลิปเฉยเลยนี่กี่โมงละ โอเค ที่เห็นนะครับว่าทำไมไม่มีจุดแดงๆแล้วทำไมไม่มีตัวเลขบอกแล้ว คือผมอัปเดตครับ และสิ่งพวกนั้นมันหายไปหมดเลย มันคือจะไม่มีปุ่มหยุด แบบที่ขึ้นแดงๆจุดตรงเนี้ยครับ และจะไม่มีปุ่มที่ไอ้นี่แล้วครับ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นแล้ว ซึ่งมันทำให้หน้าจอโล่งนะครับ ซึ่งเอาจริงนะผมชอบตัวเลขเพราะว่ามันทำให้ผมรู้เวลาไง ไม่งั้นหน่วยความจำผมมันจะเยอะเกิน และผมจะไม่สามารถลงคลิปได้ แค่นี้แหละครับ ก็วันนี้ผมจะมาลงคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนเช้าผมมาเล่นแล้วเริ่มหนึ่ง เพราะผมไม่คิดว่าผมจะได้ลงไง แต่พอดีเห็นมีเวลาผมก็เลยลงซะ จริงๆนะครับ ฮึม วุ่นวายมากเลยไหมครับเมื่อเช้า ซึ่งแอปอะ ดี แอล ที วี นะครับ จะไม่อยากจะบ่นนักหรอกนะ แต่สัญญาณผมไม่ดีละมั้ง ช่างมันเถอะครับ ผมจะไม่พูดแล้วกัน เปิดกล่องมาเลยครับ ผมเข้ามาแล้วรอบนึง อ้าว นี่นะพอดี แต่ผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นอะไรมากเล่นอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเคลียร์เซนนี่ซะหมดเลยครับ ดูดิ จริงๆผมเคลียร์ไปแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ย ก็นะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็ไม่รู้จะมาเล่นอะไรครับเนี่ย มันยังไม่มีอะไรน่าสนใจ ultraman งั้นเดี๋ยวผมมาคลิปนี้เป็นคลิปที่ คราวนี้ผมก็จะเว้น จะไม่เล่นเกมอีก ultraman อีกพักหนึ่งเลยครับ จะเว้นไว้ยาวๆเลย จะลงอีกทีนู่นเลยครับ จนกว่าชิก้าไม่ก็ตัวไหนสักผมอะหกดาวนี่แหละ หรือได้ ultraman เอ็กซ์มานี่ก็อีกเรื่องนึงนะ เดี๋ยวก็ต้องขอดูอีกทีด้วยนะครับ ว่าผมจะลงได้เมื่อไหร่อีกที อันนี้ผมมีปัญหา อ้าวจริงด้วยผมยังไม่ได้เข้านี่เลยครับ สุ่มสุ่มครับสุ่ม <coughs> ตูม แปดสิบแล้วครับ ได้แปดสิบมาสองรอบแล้ว อ่าครับ ultraman ซีโร่ ตัวนี้ ตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ครับ เอ้า ก็ใช่นี่นะ เดี๋ยวนะผมได้ ultraman เบเลียวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ แคปซูลเบเลียวจำได้ผมยังไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาไปดูหลอมรวมแป๊บ อืม ก็ไม่มีนี่นะแล้วมันขึ้นน่ะ หรือว่ามันขึ้นเฉพาะ อันที่มันสามารถหาได้นะครับ ที่สามารถสุ่มได้ปะ งั้นก็จะกลายเป็นพวกเนี้ย อ๋อ น่าจะเป็นพวกที่สามารถหาได้เลยป่ะ ผมส่วนใหญ่ผมจะได้พวกหนึ่งดาวนะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยว ยังไงกันเนี่ย ไม่รู้นะครับ อ๋อ มันมีเบเลียวใช่ใช่ใช่เพราะว่าตัวแรกมันคือเบเลียวไงครับ ใช่ แคปซูลที่ให้มาแต่แรกคือเบเลียวกับ ultraman ใช่ใช่ผมลืมครับผมลืม เบเลียวไฟอาร์คแคปซูลเนี่ยดูดีครับ ผมมีอยู่แค่เนี้ย ไม่รู้จะทำให้ท่าไหนจะได้มันมา เข้าโหมดเรื่องก็จะเล่นในพวกเนี้ยเอองั้นเล่นอะไรยากๆกันนะ หูยอย่าลืมลืมเปลี่ยน ผมเล่นเมื่อเช้านะครับ ก็เลยลืมเปลี่ยน level up อืม อ่ะสามดาว เพิ่งสังเกตนะครับว่ามันสามดาวแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะครับ เดี๋ยวขอเล่นตานี้ก่อน ของยังไม่ได้ลงเนี่ย เอ้ยผิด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  ฮึบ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 ไม่กดเร็วกดเร็ว แต่ด่านนี้ผมยังเล่นไม่ได้ ผมยังไม่แกร่งพอ แค่นี้ก็ถือว่าหวุดหวิดรอดมาได้แล้วเนี่ย ก็ต้องเล่นสูตรกันหน่อยแหละ วกซ้ายวนขวา หลบหลีกการโจมตีของ ultraman อืม รับไปซะ แล้วกลายเป็น ultraman คอสมอส ลำแสงลำแสงมาแล้ว ผมไปอัพมันแล้วอะครับ มันจะไม่แรงเข้ามาก่อนกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยลำแสง นั่นไง โอ้ยโดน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  ก็ไม่น่าปล่อย skill เลยนะ โอ้โหโอ้โหเกือบโดน ลำแสงระวังลำแสง โอ้โหเกือบโดน เกือบโดน เฮ้ยโอ้โหลำแสงอันตราย ลบ ลำแสงจะมาอีกรอบแล้ว อันตรายตรงลำแสงเนี่ยครับอย่างอื่นไม่เท่าไรหรอก เออ โอ้ยตายนั่นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ ติดสิ กด skill ไม่ติดนะครับ เฮ้อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องหลบเลเซอร์นั่นไง แล้วก็ถอยครับ นี่สูตร สูตรสไตล์ดั้งเดิม ต้องคอยระวังลำแสงด้วยนะครับ อุ้ยนั่นไงมาละ โอ้ยโอ้ยโดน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  ลำแสงน่าจะได้นั่นไง นั่งกล่าวแล้ว เฮ้ย cooldown เสร็จ ไม่ได้ cooldown เสร็จเหรอ ไปซะ หายไปซะ เอาอีกทีนึง เอา โอ้โห skill นี่มีประโยชน์มากเลย skill ติดตัวเนี่ย ต้องรอให้มันปล่อยลำแสงทีก่อนนะครับ อย่าไปสู้ตรงๆ อย่างนี้แหละ กระแทกไปเลย อืม ลำแสงปล่อยอีกทีครับ skill ได้แล้วหนึ่งครั้ง เพราะว่ามันจะเริ่มเร็วขึ้น skill ผมก็จะแรงขึ้นเพราะผมไปอัพมา ตอนเมื่อเช้านี้ ผมรอให้มันปล่อยลำแสงอีกทีก่อนครับ เพราะไม่รู้มันจะปล่อยลำแสงนั่นเองไง โอ้ดีนะไม่ใช้ skill เมื่อกี้จะใช้อยู่แล้วครับ อืม skill มันจะเร็วขึ้นนะครับ ไม่รู้ทำไม เออก็ก็ก็ skill ก็ cooldown เร็วขึ้นนะ อืม เมื่อกี้ผมเห็นปล่อยลำแสงครับ ผมก็เลยกล้าไปบุก โอ้ย โดนอีกนั่นไง ผมปล่อย skill ไว้นี่เกินไป โอ้ย มันหลบ มันหลบ อุ้ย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 เหมือนตีไม่เข้า อืม อ่ะครับ เอาเอาโอ้โห stun แป๊บนึงก็ยังดีแล้วนะ เมื่อกี้ทำแสงสินะ เฮ้อจบแล้ว เย้ นี่ครับ ต้องเล่นสูตรอย่างนี้แหละ คอยสิ่งที่อันตรายที่สุดคือลำแสงนี่แหละครับ ถึงหมัดจะแรงก็จริง แต่ว่าเราสามารถวิ่ง มันก็ไม่แรงเท่าลำแสงนะครับ ลองดูเต็มๆดีสักครับ จะรู้ว่ามันเป็นยังไง เยอะครับเยอะ มันจะผมจะบุกแบบตรงๆแบบเมื่อก่อนไม่ได้นะครับ ถ้าบุกแบบตรงๆอะผมไม่ชนะแน่ ผมลองแล้ว เพราะลำแสงที่มันปล่อยออกมาขึ้นแล้วโคตรแรงเลย มาอีกสักครั้ง แต่ด่านนี้ก็ไม่ต้องก็ได้มั้ง เดี๋ยวผมอุ้ยไม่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 ผมจะเอา ultraman ที่มันเลเวลน้อยๆมาสู้ไม่ได้ ตอนนี้ตัวหลักๆคือ Nexus ทีก้าและคอสมอสแล้วนะครับเนี่ย ทีมหลัก ถึงคอสมอสจะบางก็เถอะ ต้องรอประมาณสักห้าดาวนี่แหละ อุ้ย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  ไอ้สี่ดาวสิ ต้องรอสี่ดาว เออ จิบจิบ นี่ไง รับยืนรับ damage ยังได้เลยครับเนี่ย เออ อืม จบแล้ว นี่นะครับ อ้าว แล้วทำไมเขาอ้าวทำไม Nexus วิ่ง <laughs> Nexus วิ่งครับ Nexus ยังวิ่งอยู่เลย ตัวอื่นเขาเก๊กท่ากัน ตัวนี้วิ่ง โอ้ สุดยอด นะครับ แค่นี้แหละ พอละ เอาแค่พอไปรอดนะครับ ก็จริงนะครับ ผมเสริม ตอนนี้ผมสามารถซื้อ skin ได้หนึ่ง skin ที่มัน skin level ไม่สูงมากนะครับ อ่าฮะ แคปซูล อี เอ็กซ์ พี หีบจี๊ด จี๊ดเลย จี๊ดเลย จี๊ดเลยครับ เห็นแล้วจี๊ด Dark Zero Zero Darkness อือฮึ ทำไมแต่ละตัวที่ได้เนี่ยมันไม่เห็นได้ตัวที่ต้องการเลยนะเนี่ย ได้แท้หนอ โอ้โห แล้วดูสิครับ นี่ไม่ใช่ทำอะไรได้ เอ้ย ลืมลืมเลยครับ อ่า ผมจำไม่ได้แล้วตัวนั้นชื่ออะไรนะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านทีหลังครับ โอ๊ะ ได้แล้วเหรอ ก็ได้ตั้งนานหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว รับครับ เปิด ก็ต้องไปรับไอ้นั่นด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีพลังงานใช้ รับ อือฮึ เก็บ อัปเกรดได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ครับ ใช้เยอะ แถมอันนี้มันก็ต้องใช้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวลห้า เลเวลเจ็ด นี่อะไรเนี่ย ผจญภัยจัดการข้อมูลผจญภัย ใช้ไม่ได้แล้ว เหรอ หรือยังไง เออ เข้าใจยากสิยิ่งกระไร อ๋อ กำลังเดินทางอยู่ถึงมาไม่ได้ เอ๊ะ เมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างอะ ช่างมันเถอะครับ สิ่งก่อสร้าง นี่มันอะไรเนี่ย เอาเถอะครับ เอานี้ก่อนแล้วกัน เอาไอ้พวกนี้ไปนั่นแหละ ผมต้องไปอัพเวลด้วยนะครับเนี่ย อือฮึ <laughs> กดไม่ได้ครับ สูงสุดคือสามตัวนั่นแหละครับ เท่าเดิม โอเคครับ หมดแล้ว นี่อ่านไปกี่นาทีแล้วครับเนี่ย สิบเอ็ดนาทีมั้ง ผมไม่รู้ครับ ผมดูยากแล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่ เอ้ย กดผิดครับ ผมก็จะไม่ถึง ไม่รู้จะลงอะไรแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องคานาหรือว่าเราผมจะไม่อาจจะยาวเลย ห้าสิบเพชรนะครับ เดี๋ยวขอ ห้าสิบเพชรก่อน <sighs> นานๆที่ก็สัตว์ประหลาดบ้างนะครับ สัตว์ประหลาดนี่ถึก แล้วก็หนามาก ถ้าเทียบกับ ultraman แล้วนะนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย ไม่ใช้เลยแหละ โอ้โห ตัวเดียวกันซะด้วย อุ้ย อืม นึกว่า skill ไม่ติดซะแล้ว เฮ้ย ทำไมอยู่ดีนึกถึงดิจิมอนขึ้นมาครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน เล่นอยู่ดีนึกถึงดิจิมอนขึ้นมาเฉย อืม ไม่อยากจะนึกถึงไง แต่เพลงพอนะครับ เพลงดิจิมอน แล้วผมจะเกี่ยวอะไรกับดิจิมอนนั่นเนี่ย แหม่ อืม เอาไปซะ ไม่นึกถึงโปเกมอนนะ นึกถึงดิจิมอนเนี่ย เออ เอาเลย แบบนึกถึงดิจิมอนขึ้นมาเฉยเลย อยากดูครับ อยากดู ดู โอ้โห โห ขาดทุนเยอะ แต่ได้ของเยอะค่อนข้างเยอะ อยากจบคลิปแล้วครับ ถ้าเกิดจบคลิปปุ๊บนี่คือ รู้สึกเสียขาดทุนเยอะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูโฆษณาหน่อย เอิ่ม ผมอยากดูข้างบนมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ไม่มีไม่มีอะไรเลยงั้นขออยู่สัก โอเคกลับมาแล้วครับอัดอยู่ใช่ไหม โอเคอัดอยู่ครับเรียบร้อย แหมขาดทุนต้องเก็บค่อยๆเก็บทุนครับเดี๋ยวไปปิดคลิปแล้วก็ผมจะมานี่อีกทีนึง มันจะได้ครบห้าสิบบาทพอดี คือคือขาดทุนนั้นได้ไปสิบสองนะครับใช้ไปตั้งห้าสิบ ได้ไปแค่สิบสองคิดดูสิครับผมต้องเก็บให้ได้ยี่สิบ ยี่สิบ สรุปก็คือผมต้องเก็บให้ได้อีกยี่สิบผมถึงจะ เท่าทุนที่ผมเสียไปโอ้ยเดี๋ยวเขาดูโฆษณาแป๊บหนึ่ง อ่าครับผมกลับมาแล้ว โอเคต้องคอยเช็คตลอดนะครับว่าอัดหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ แบบ จะไหวไหมเนี่ย ผมจะเอา Nexus ออกไปก่อนนะครับผมจะเอาตัวนี้เข้ามาแทน จะลองดูว่ามันเก่งแค่ไหนถ้ามันเก่งพอผมจะเอาตัวนี้ไว้นะครับ ผลกระทบแฟตนี่นะ อืม damage พลังงานเนี่ย ทำไมมันมีศูนย์หรือว่ามันเพิ่มจากเพิ่มขึ้นใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยอัพอัพไว้ก่อนเถอะ หรือมันจะเริ่มต้นจากศูนย์ อ้าวมันก็ไม่เริ่มต้นจากศูนย์เอ๊ะมันฟูนฟูมันฟูนฟูครับเออมันก็เริ่มต้นจากศูนย์นี่นะครับถูกแล้วถูกแล้ว cooldown ค่อนข้างเร็วนะถ้าเกิดอัพเต็มนี่น่าจะเร็วสุดๆเลย นี่มันเต็มเท่าไหร่นะ ดูของใครเอ่ย skill นี่นี่นี่มันเต็มหรือยังครับเนี่ยหกเหรอ ใช่เหรอ แค่แค่เลเวลหกเหรอหรือมันยังไงครับ ผมอัพมาซะเต็มที่เลย เพื่อเอาความแรงของมันเนี่ย งั้นนะเปลี่ยนจาก Nexus แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะใช้ดีจะพลาดได้ไงครับใส่ของดีครับ ใส่ของดีๆไปอ่ะผมให้ ของเยอะครับของเยอะงั้นมันจะไม่เยอะเท่าที่ควรก็เถอะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี่ถือว่าเกิดเร็วนะครับเนี่ย และอีกอย่างผมจะเล่นไปเรื่อยๆของผมนี่แหละ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเอ่ยเดี๋ยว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  อ่าฮะ สังเคราะห์หรือ แล้วได้อะไรครับสังเคราะห์ ซูมอุปกรณ์เหรอ สังเคราะห์โอ้โหเสียตังค์ด้วย แปดพัน ใส่คลิกครั้งเดียว อืมหวังว่ามันจะได้อุปกรณ์ที่ดีนะ อืมมันก็ดีเลยแหละช่างมันเถอะ ดีเปลืองตังค์ครับถ้าทำบ่อยๆมันก็เปลืองตังค์นั่นแหละ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีด้วย มีเหรียญอยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันดิต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเค เอ๊ะพูดงี้ดีกว่า เดี๋ยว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 เขาดูหน่อยเขาดูหน่อย อืมฮึ อืมฮึ เหมือนว่า skin นี้จะหาไม่ได้เหรอ ต้องเติมหรือเปล่า แต่ผมไม่สนใจนะผมไม่เติมหรอก เท่ดีนะผมไม่เอา ถ้าผมเติมผมก็ได้ ultraman รีเจนแล้วก็คอสมอสเหรอ จำได้ว่ามีคอสมอสร่าง Future ด้วยนะ คอสมอสร่าง Future มันก็ค่อนข้างดีอยู่หรอก เท่ดี มันจะต่างกับร่างไอ้นี่ แต่พูดอย่างนี้อยู่ได้ไงอ่ะไปเล่นกันเลย สักตาหนึ่งนะครับ เพราะนี่มันจะประมาณ ยี่สิบ นาทีกว่าๆหรือเปล่า นี่แหละครับ ข้อเสียของการไม่ดูเวลา มันก็อย่างนี้แหละ เฮ้อ เฮ้อ เออ ผมน่าจะอัพ skill ตั้งแต่แรกนะครับเนี่ย มันก็จะได้แรง ผมจะได้ตีทีเดียว โดน skill ทีเดียวก็จะได้ตาย โอ้โห มายิงกันอย่างนี้เลยแล้วเนี่ย ดีดีครับดี แปลว่าถ้าเกิดเขาใช้ skill ได้ เราก็ต้องใช้ skill นั้นได้สิ นี่เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง จำนวนเยอะเกินไปเดี๋ยวต้องเอาให้อยู่ เดี๋ยวจะว่าไป อืม ผมก็เอาคอสมอสมาด้วยนี่นะ อ๋อ skill นี้เหรอ นะครับ แค่เรา อุ้ย โอ้โห stun stun แต่ถึง damage มันก็จะไม่แรง เพราะว่าเลเวลมันก็น้อยนะครับ เอ้ย แต่ไม่รู้สึกมันดูเหมือนถึกอะ แต่เพราะมันยังตีไม่โดนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ชาร์จนาน ชาร์จนาน มันดูเหมือนถึกเลยครับ เดี๋ยวต้องไปดูเลือดแล้วเนี่ย หรือมันตีเบาเกิน นี่ยังแค่ไม่เลเวลเท่าไหร่เองนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อัดทะลุหินเลยครับ โอ้โห แบบอัดสุดๆ อัดทะลุหิน แม่ เหมือนแรงอะเนี่ย มันอัดทะลุหินได้ขนาดนี้ แถมโดนลิงน้ำมันเหมือนดีไม่โดนเลยอะ เฮ้ย มันดูเหมือนแรงนะครับ อืม แต่มันดูถึกเลยนะนั่นน่ะ มันดูเหมือนถึกอะ แต่ไม่รู้มันถึกจริงไหม นี่แค่เลเวลสิบแปดแล้วนี่ยังไม่ใช่เลเวลสามสิบ เหมือนพวกเน็กซัสอะไรพวกนี้เลยนะเนี่ย แต่มันดูเหมือนถึกเลยอะ เดี๋ยวผมต้องไปดูเลือดกับเกราะแล้วเนี่ย เลือดไม่ค่อยลด มันก็มีสองกรณีคือ เกราะเยอะไม่ก็เลือดเยอะนี่แหละ อืม ก็น่าเสียดายคอสมอสจะไม่มีร่างลูน่าโหมด skin นะนะ แต่จริงๆนะ คอสมอสนี่ปกติเป็นร่างลูน่าโหมดไม่ใช่เหรอ หรือเพราะมันต้องตรงตาม skill ด้วยการปล่อยไฟ มันก็เลยจะเป็นต้องใช้โคโรนาโหมด ไม่ใช่ลูน่า เพราะลูน่ามันมีแต่ skill โจมตี เอ้ยไม่ใช่ เออใช่ใช่ลูน่ามันมีแต่ skill รักษาไม่ใช่โจมตี มันจะเป็นพวก skill รักษา มันไม่ใช่ skill โจมตี แต่ว่าถ้าร่างโคโรนามันจะเป็น skill โจมตีล้วนๆเลย มันดูสู้นานนะครับเนี่ย ถ้าเทียบกับพวกตัวอื่นๆนะ เพราะว่าเลเวลมันคงน้อยอยู่แล้ว อืม ชาร์จอะไรตอนนี้เนี่ย เออ รีบจบเลยครับ อย่างนั้นก็ได้เห็น skill ของตัวนี้แล้ว ไม่ค่อยติดคีเท่าไหร่เลยช่วงนี้ แต่ก็ยังเห็นติดคีอยู่นะ อ๋อ นี่มันคือ cooldown อ๋อ ผมเคยเห็นนะครับ ตอนที่ผมยังเล่น เอ้าทำไมไม่หลงตัวนี้ตัวหนึ่งอะ ผมจำได้แล้ว ผมจำได้ว่าตอนที่ผมยังเล่นในภาษา เมื่อก่อนนะครับ เล่นที่ตอนนี้มันยังไม่แปลนะ จำได้ว่าผมเคยเห็นเคยเห็นมันขึ้นอยู่ ต้องไปย้อนคิดดูนะครับ ว่าผมใส่อะไรบ้างกับตัวไหน ผมก็ยังสงสัยคุณสมบัติเพราะผมไม่รู้ไง มันมันเจาะเกาะไม่เข้าหรือ มันดูเหมือนถึกเลยนะครับ เอ้ย นี่ครับปล่อยเล่นอัตโนมัติเลยเอา ดูครับ จบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเลยนะครับ จริงๆนะครับผมเพลง ultraman นี่ช่วงนี้ผมฟังบ่อย เพราะว่ามันเพราะนะครับ Nexus Cosmos และก็ Off ก็ฟังอยู่แค่นี้แหละครับ Nexus Cosmos Off Zero ผมไม่ฟังนะ กิ้งกะกิ้งกะผมก็ไม่ได้ฟังนะ อีแต่แต่หน้าผมฟังอยู่แล้ว ultraman ซาก้า แต่ถ้าฟังดีๆแล้ว ultraman ซาก้าเฮ้ย กับอุลของ ultraman ไดนามันเหมือนกันว่าเพลง ไม่รู้สิครับ มันดูเหมือนนะนะ ผมชอบคอสมอสในร่างลูน่าโหมดนะมันดูเหมือน ultraman แบบ basic basic ที่เป็นร่างสีฟ้าแล้วก็สวยงามแต่ในนี้ไม่มีนะน่าเสียดาย มีแต่ร่างอีคลิปกับร่าง โคโรนาโหมดอยู่แค่นี้มีอยู่แค่นี้แหละครับ แต่ร่าง Nexus ก็ถือว่าโอเคนะร่าง Nexus มันค่อนข้างครบอยู่ เพราะว่าทุกร่างมันเป็นร่างที่โจมตีหมดแล้วมั้ง ลูน่าโหมดนี่มันเป็นร่างที่เอาไว้ใช้รักษานะ แต่โคโรนาเป็นร่างที่ใช้โจมตี สู้ไม่ได้อันจริง ขนาดในเกมนี่ร่างลูน่าโหมดนี่สู้ไม่แทบไม่ได้เลย ช่วยไงสายช่วยแต่ร่างโคโรนานี่คือกำจัด ร่างอีคลิปนี่ก็คือรวมแล้วมั้ง ส่วนทีก้า ทีก้าผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ ไม่ดูเลยแหละครับทีก้าเมื่อก่อนก็ดูอยู่นะแต่ผมก็เลิกดูไป ไปดูเอาตอนจบนู่นกับ The Movie อ่ะ ก็เพิ่งจะรู้ว่าเอาตอน The Movie นี่แหละครับว่า โอ้ยจูนิส ร่างจูนิสเหรอเนี่ย เอากันละครับ ว่าตัวไหนจะไปก่อน skill มันไม่ฟื้น skill ยังไม่มา แล้วมันไปต่อยมอนตัวอื่นนะครับมันไม่ต่อยบอส ว่าว่าจะปัญหามันอยู่ที่เออ กะว่าจะกลับไปดู ultraman ออฟใหม่นะครับเนี่ย ultraman ออฟ Origin นะ ไม่ใช่ ultraman ออฟปกติ ภาค Origin Saga แม่ยังอุตส่าห์จำชื่อภาคได้อีก อุ้ยรางวัลสองเท่า ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับ จะเอาดีไหมสองเท่า ไม่ไม่ไม่จากไปเถอะ จากไปอย่างเงียบๆ ก็อยากเอาอยู่นะ แต่มันยังไม่ใช่เวลา เพราะว่าคลิปมันก็จะเริ่มเยอะเกินไปแล้ว ยังไงเสียก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย <laughs>